สดใสนะหน้าตาเธอ หิวยัง
ยัง
วันนี้วันอาทิตย์ ปะ แล้วก็จะงงว่าไปไหนนะ
อ้าว
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่นะ
ที่ไหนไหนเปิด จี พี เอส ไปเลย
วัดสะพาน
วันพักผ่อนของครอบครัวเรานะคะ Food Day จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันเหมือนเดิม วันนี้เราจะไปกินไปเที่ยวกันที่ตลาดน้ำวัดสะพาน
ใช่แล้ว อยู่ไม่ไกลด้วย เมื่อกี้เราเปิด จี พี เอส ดูแล้ว จากบ้านเราไปอยู่แค่ประมาณ สิบเจ็ด นาทีเอง เหมือนเดินไปอ่ะ
เออ อ้าว ใกล้ไหมมาม่า
อาม่าบอกใกล้รักใกล้
ใกล้เหรอลูกเหรอ
ผมว่าก็ยังบอกว่าใกล้
ละ ไป
ไป
ไม่รู้ว่าคนจะเยอะแค่ไหนของกินจะเยอะแค่ไหนนะ
ใช่
ต้องดู แต่ต้องมีรถมาตลอดนะอยากให้มาช่วยสนับสนุนกันค่ะ เขาบอกว่ามีร้านร้านโบราณร้านเก่าแก่อะไรที่เนี่ยเยอะ
ขึ้นขึ้นก็ได้ลูก
โอ้โหใหญ่มาก
จะขึ้นไปดูข้างหน้าก็ได้แต่ไม่รู้ประตูโบสถ์จะปิดหรือเปล่า
ไปสิ
เดินดูรอบๆก็ได้ลูก
เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปตลาดน้ำกัน ไป อ๋อ จะมีพระอยู่สามองค์นะที่นี่ก็คือหลวงพ่อดำ หลวงพ่อกลางแล้วก็หลวงพ่อโต ใช่
เป็นไงบ้างเจ๊หมวยสบายใจไหมจ๊ะ สดใสนะหน้าตาเธอ หิวยัง
ยัง
ยังด้วยนี่ชอบทำบุญ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
เดินออกมาจากตรงเนี้ย ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ก็เป็นตลาดแล้วนะ นี่ก็ดู คนเยอะ
คึกคักดีจังเนาะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาจุดเริ่มต้นในการเดินก่อน ว่าเราจะเริ่มเดินจากตรงไหน
เออ
แต่ถ้าเท่าที่ดูแล้วนะ เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่นะ แต่ว่าคนเยอะ ของกินเยอะ
ตรงนี้เป็นโซนคลองอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ก็จะมีร้านเล็กๆน้อยๆ มีให้ปล่อยปลา
เจอแล้วขนมเบื้องอยู่ข้างหน้านี่
จริงเหรอ
มา
เราจะมาปักหลักร้านแรกกันตรงนี้เลยนะคะหอยทอด ร้านหน่อยหอยทอด ร้านหน่อยหอยทอด จับกับร้านนี้เลยค่ะ นี่ขนมเบื้อง หอยทอด กินหมดไหมเนี่ย โบ๊ทจะกินหมดปะ
สั่งอะไรไปบ้าง
ขนมเบื้อง แล้วก็มีหอยทอด แล้วก็มีของแม่ขนมผักกาด
หมดสามจาน
มาดูร้านแรกว่าจะอิ่มขนาดไหน
แต่เยอะนะ
เออเขาให้เยอะอยู่นะ
โอ้ ดูขนมเบื้องหนูนี่ปูนๆเลยอ่ะ ของโปรดเลยขนมเบื้อง
ก็เหมือนบ้านเราทำแหล้ว เขาก็มี
ราดเลยนะ
ราดเลย
มะพร้าวแหละ
เอ้าคำโตไปใส่เข้าปากไม่ได้อีก
ร้อน ร้อน ไข่นวลมากเลย
เขาใช้ไข่อย่างเดียวนี่
ไข่ล้วนจริง
ไม่ผสมเลย
อืม ขนมเบื้องไข่
เออ
น้ำก็ น้ำก็ใช้ได้ แสงมันไม่ถึงมันก็เลยไม่
หอย
หวานไปไหม
ไม่หวานอร่อยดิ
หรอ
ครับ
น้ำจิ้มโอเคป่ะ
โอเค
ไม่ได้กินนานแล้วนะแม่เนาะขนมประกาศเนาะ
อืม
เต้ร้านนี้นะคะ มีร้านน้ำร้านหมูสะเต๊ะอยู่ตรงนี้นะคะ
เขามีกิจกรรมร้องเพลงกันด้วย
นี่อะไรอ่ะน้ำยากะทิ
ขนมจีนน้ำยากะทิ
อ๋อ เติมผักเติมผัก น่ากินน่าอ๋อ น่ารักน่ารัก
หากินยาก เพราะว่าปกติจะเป็นพวกน้ำยากะทิน้ำยาป่า
เออ
นี่เป็นน้ำยาเอ้ยน้ำพริก เนาะป่ะ
ใช่
เขากลัวเรือหางเรือจะฟันเขาเข้า เขากลัวเหมือนกันเขาก็หลบไปข้างๆเห็นป่ะ
อะไรอ่ะไอติมเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาก็มาเก็บชาม
น่ากินมาก
พี่เขาเก็บชามเจดีย์
น่ากินมากเลย
แพงด้วย
อร่อยอ่ะ
ไม่ถูกปากเลย อันนี้ก็ได้เลย
เขาบอกว่าที่นี่ ร้านเขาจะดังเรื่องอะไรนะ น้ำเงี้ยวแกงฮังเล แล้วเมื่อกี้มีอะไรอีกอย่างนะข้าวซอย
อืม
อ่า โอ้
นี่ข้าวซอย นี่ฮังเลกระดูกหมู
ครับขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จ้านี่มากเครื่องได้นะหัวหอมมะนาวผักกาด
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ดอง
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
จ้า โอ้ขอบคุณมากเลยโอ้โหน่ารัก
โอ้โห
โอ้
จังเลย
ให้ข้าวซอยเฉยเลย
ให้เฉย
น่ารักเลยอ่ะ กินนะลูก
นี่ อันนี้คุณพี่มาให้
เฉพาะกิจนะครับ ปกติไม่ร้องนะฮะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะฮะ อันนี้ร้องเฉพาะกิจนะครับอ่ะคุณพี่ผู้หญิงจะถือ
ข้าวซอยอะ
นี่ดูดิ ถ้ามายังไงอย่าลืมสั่ง นี่ ยังไงมาตลาดน้ำวัดสะพานอย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้นะ พี่เขาใจดีด้วย
นะคะ
เอาวันนี้แม่เป็นไง วันนี้
โอ้มีความสุขมากลูกนะขอให้ลูกเจริญเจริญกันนะลูกนะคิดสิ่งใด ขอให้สมใจปรารถนาสาธุขอให้ลูกมีความสุข
สาธุ วันนี้เรียบร้อยก็เที่ยวกันพอหอมปากหอมคอได้กินได้เที่ยวกันเล็กๆน้อยๆมากันที่นี่นะคะ ตลาดน้ำเขาก็น่ารัก
ดูรถด้วยลูก
อบอุ่นไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่ว่ามีที่ให้นั่งกินเยอะบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วย
ใช่ อยู่ในบริเวณวัดที่ร่มรื่น
ใช่
วัดใหญ่ แต่ว่าต้นไม้เยอะ
เนี่ยเนี่ย โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะจ๊ะ ยังไงอย่าลืมอะไรนะ กดอะไร
กดไลค์กดแชร์
อ่า
นี่
กด Subscribe ให้ช่อง Food Day ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะปลาหมึกน่ากินมาก
เออเดี๋ยวน่ากินไปนะ
เฉาก๊วยด้วย
<laughs>
ลูกนะ
แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โชคดีโชคดีโชคดี